จะเพื่อนๆพักรับสวยๆนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านในเด้อจ้าเด้ออย่าลืมอ่า กดอ่า กระดิ่งให้น้ำนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปนะ กำลังใจอัน จากเพื่อนๆเป็นอ่าเป็นกำลังใจที่อ่า ดีสำหรับอ่าการทำคลิปนะคะเพื่อนๆไปจ้าไปรับชมรับฟังในคลิปจ้า จ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ อากาศมีแสงแดดนะคะแต่ก็มีลมนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่อ่า สิบเจ็ดองศานะคะเพื่อนๆกำลังดีจ้ะแต่ก็มีลมมากอ่ะจะเย็นๆนิดนึงนะคะ มองนี้น้ำผ้ามายางเป็นฟาร์มด้วยจ้ะเพื่อนๆเป็นฟาร์มออร์แกนิก อยู่ที่อ่าไกลๆเมืองสาวเมืองศรีอยู่นะคะไกลๆกับ เมืองโรมานะจ๊ะเนาะแต่น้ำเห็นดอกอ่า ฟันสิงโตนะคะ หากใหญ่งามงามนะคะเพื่อนๆแต่ว่า <laughs> น้ำบ่ได้เอามีดบ่ได้เอากระเป๋ามาจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่งามนะคะเพื่อนๆ แต่น้ำบ่ได้เอามีดนะคะบ่ได้เอามีดบ่ได้เอาอ่า ถุงมาจ้ะเพื่อนๆอยากเก็บไปแกงนะคะ นี่จ้ะ อยากจะเอาไปอ่า ต้มแล้วก็แกงคือแกงขี้เหล็กนะคะ แต่ว่ามาแบบบ่ได้ตั้งใจนะคะเพราะว่าสิมาย่างซื่อๆแต่บ่คิดว่าจะมาพ้อนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ย่าวไปเลยจ้ะ ดอกฟันสิงโตนี่เป็นยาคลายเครียดได้อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เป็นยาอ่า กล่อมประสาทได้อย่างดีแล้วจ้ะเนาะเป็นยานอนหลับนะคะแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้น้ำพักเอ่อถ่ายรูปจ้ะ มันซ่อนเนาะค่ะเนาะเมืองจะมีอ่า นานี้มากก็จะมีอ่า มิมเนาะจ้ะ โฮนิกเนาะค่ะภาษาเยอรมันอยู่นี่นะคะ เพิ่นมาดมเอาเกสรจ้ะ แล้วมองนี้นะคะเพื่อนๆถ้าจะไปกินน่ะทำน้ำเอาถุงเอายางมาน่ะ ใส่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นฟาร์มแบบออร์แกนิกนะคะเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังจ้ะ แต่ว่าเสียดายนะคะ บ่ได้เอาถุงมาจ้ะเพื่อนๆพูนจ้ะ ยาวไปเลยค่ะ เพิ่นได้ได้ปุ๋ยปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอ่าจากคอกงัวคอกอ่าที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ มีแมลงวันมีแมงมีอยู่สิละจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีสุภูสุขคนนะจ๊ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังคลิปของสาวเมืองศรีคนไกลบ้านนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาย่างนะคะเพื่อนๆเป็นผักอ่า ลาบเนาะจ๊ะเนาะ ที่คนไทยไกลบ้านนะคะ อ่า จะมาเก็บไปประกอบอาหารเนาะจ๊ะเพื่อนๆผักชนิดนี้เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีนะคะ คุณเจ้าเพื่อนๆ เป็นดงเลยจ้ะ พืชเศรษฐกิจของเยอรมนีเขาปลูกเอาไว้สำหรับที่ว่า เอาเมล็ดของผักลาบนี่ไปสกัดเป็นอะไร น้ำมันนะคะน้ำก็เคยเบาหลายๆรอบเนาะจ้ะแต่ผักมองนี้ เพิ่นปลูก เพื่อจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาใบเอ้ยเอาอ่าเมล็ดของผักลาบนี่นะคะเพื่อนๆไป สกัดเป็นอ่าน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคนไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ อย่างสาวเมืองศรีเองสาวเมืองศรีก็มาเก็บไปประกอบอาหารด้วยกันจ้ะ เอาไปลวกจิ้มแจ่วแทนอ่า ผักกวางตุ้งนะคะเพื่อนๆ แทนผักกวางตุ้งแล้วก็เอาไปแกงส้มนะคะโดยส่วนตัวน้ำแกงส้มน้ำกับแกงจ้ะ เอาไปเฮ็ดผักดองอย่างสินะคะกะ แสบคือกันจ้ะ อันนี้ที่น้ำเบามาน่ะ เพื่อนๆอ่ะ มีเมนูอาหารอีหยังจัดมาเด้อจ้ะเด้อ คนละสองสามเมนูนะคะก่อนที่ตลาดอ่ะผักกวางตุ้ง คนไทยไกลบ้านจะ ไหว้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็มีขอแม่นะคะเพื่อนๆผู้ใดที่มาเก็บ ให้เพื่อนๆผู้ใดอ่าทำ มีหมองที่เพิ่นเกิดตามธรรมชาตินะคะไปเก็บหมองหันนะคะ บางหมองเพิ่นปลูกจังสีเพิ่นก็อาจจะ ฉีดยาหลายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำคิดว่าถ้าเพิ่นฉีดยาหลายจะบ่ค่อยมีแมลงมาตอมนะคะ ผักหมองนี้ก่อนที่น้ำจะเมื่อเมืองไทยเนาะค่ะประมาณเดือนมกราเนาะจ้ะเนาะน้ำเมื่อเมืองไทยนะคะน้ำเคยมาทายเธอนึงแล้วนะคะ เพิ่นปลูกก่อนที่หิมะจะลงนะคะ เดี๋ยวเพิ่นย้ายออกมาเพิ่นถึงได้ดอกเร็วปานนี้จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Nam สิย่างไปอ่า พื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณอยู่ห้าไร่นะคะเพื่อนๆปลูกเป็นอ่า ไร่แบบเขาปลูกแบบ แต่ว่าถ้า Nam ให้ข้อมูลผิดกะกราบขอโทษด้วยจ้ะโดยส่วนตัว Nam คิดว่าเขาเพิ่นน่าจะบ่บ่ได้ใส่สารหลายนะคะ เพิ่นอาจจะใส่อ่าปุ๋ย ปุ๋ยจากธรรมชาติมากกว่านะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยอ่าคอกจากคอกนะคะ จากจากอ่า จากหมาจากงัวนะคะ นี่ค่ะ กำลังหยอดอ่อนๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ามาบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะคะ ก็เลยบ่กล้าเก็บ ถ้าเห็นเจ้าของเพิ่น Nam สิขอเพิ่นอยู่จ้ะ สั้นละค่ะเพื่อนๆปูนจ้ะ ยาวไปเลยจ้ะมองแถวๆนี้ยังบ่ทันดอกนะคะพูนไปทางพูนจ้ะ จะดอกนะคะ บ่ฮู้ว่ากล่องจะส่วนส่ำใดเนาะจ้ะเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งนะคะ จ้ะ ถ้าบ่ชัดบ่คมก็กราบขอโทษไว้ที่ที่นี่นะคะเพื่อนๆเบิ่งยาวๆไปเลยจ้ะ เป็นพืชเศรษฐกิจรองลงมาจากเขาปลูกไอ้พวกไอ้ ข้าวสาลี่นะคะเพื่อนๆ ของอ่าประเทศเยอรมนีก็คือลาบนะคะ ออนซ่อนอยู่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อใดมีเมนูนะคะเดี๋ยวจะชวนให้แฟนเล่ามาล่ะค่ะ มาพอเจ้าของเพิ่นจะขออนุญาตเพิ่นเก็บจักหน่อยนะคะ สั้นล่ะค่ะเพื่อนๆมาแบบ บ่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะเนาะมาย่างก็เลยบ่ ได้มีของมานำจ้ะ บ่ได้เอาถุงเอาหยังมาก็บ่ได้เก็บนะคะ เพิ่นจะยาวไปเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย